การฝากเงินในธนาคารไม่ใช่ทางเลือกที่ดีอีกต่อไป สาม ความเสี่ยงของการนำเงินไปฝากธนาคารที่จะเกิดขึ้นกับผู้ฝากทุกคน มีอะไรกันบ้าง เราไปดูรายละเอียดในคลิปกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Money JourBelle กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เบลจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะว่าสามความเสี่ยงจากการนำเงินไปฝากธนาคาร มีอะไรที่จะสามารถเกิดขึ้นกับผู้ที่นำเงินไปฝากได้บ้างนะคะ ซึ่งความเสี่ยงเหล่านี้นะคะ สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ ย้ำนะคะว่าสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ มีอะไรกันบ้างเราไปดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะสำหรับอย่างแรกเลยนะคะ ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ที่นำเงินไปฝากกับธนาคารนั่นก็คือ ความเสี่ยงจากการที่ไม่ได้เงินต้นคืนเต็มจำนวนหากธนาคารล้มค่ะสถาบันคุ้มครองเงินฝากมีการคุ้มครองเงินฝากที่เราฝากไว้กับธนาคารที่เป็นสกุลเงินบาท เป็นวงเงิน ห้า ล้านบาทต่อคนต่อสถาบันการเงิน โดยจะมีผลถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป จะลดวงเงินเหลือ หนึ่ง ล้านบาทเท่านั้นนะคะ เช่นนะคะ วันนี้เรามีเงินฝาก ห้า ล้านบาทในธนาคาร A และธนาคาร B ที่ละ ห้า ล้านบาทนะคะหากธนาคารเกิดล้มขึ้นมาก่อนวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะได้เงินคืนที่ละ ห้า ล้านบาท รวม สอง ที่ก็คือ สิบ ล้านบาท เราจะได้รับเต็มจำนวน แต่ถ้าหากกลายเป็นว่าธนาคารเกิดล้มหลังวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ เงินฝากที่เราฝากไว้ที่ละ ห้า ล้านบาท เราจะได้รับเงินคืนเพียงที่ละ หนึ่ง ล้านบาทเท่านั้น สอง ที่ก็จะรวมเป็น สอง ล้านบาทนะคะ ดังนั้นนะคะ เงินเราก็จะหายไปสูงถึง แปด ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งสถาบันคุ้มครองเงินฝากนี้นะคะ เขาก็จะคุ้มครองเงินฝากที่อยู่กับธนาคารพาณิชย์ทั้งหมด สิบเก้า แห่งนะคะ แล้วก็ธนาคารพาณิชย์ต่างประเทศ สิบเอ็ด แห่ง บริษัทเงินทุน สอง แห่ง และบริษัทเครดิตฟองซิเอ สาม แห่งนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถตรวจสอบรายชื่อได้จากลิงก์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวยังไงเบลจะใส่ลิงก์ว่ามีสถาบันการเงินไหนบ้างนะคะ ที่ทางสถาบันการเงินให้การคุ้มครองเงินฝากกันบ้างนะคะ และรายละเอียดเกี่ยวกับการคุ้มครองเงินฝากนี้นะคะเบลเคยทำคลิปไว้แล้วด้วยเช่นกันค่ะ เพื่อนๆสามารถย้อนดูคลิปได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวยังไงจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับความเสี่ยงแรกนะคะ ที่เราอาจจะได้รับหรือว่าเกิดขึ้นกับผู้ที่นำเงินไปฝากนะคะ ก็ยังไงถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจเกี่ยวกับการเงินการลงทุนแล้วก็เพิ่งเคยเข้ามาในช่องของเรานะคะ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Money JourBelle กันไปด้วยนะคะ สามารถติดตามได้ทั้งทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Money JourBelle กันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อที่สองได้เลยนะคะสำหรับความเสี่ยงที่สองที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่นำเงินไปฝากไว้กับธนาคารนะคะ นั่นก็คือเสียโอกาสจากการที่ให้เงินของเราออกไปทำงานนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่เรามักจะออกไปทำงานนำเวลานำแรงของเราไปแลกเป็นเงินกลับมานะคะ แต่พอได้เงินกลับมากลับไม่นำไปต่อยอดเพื่อ ให้เงินทำงานแทนเรานะคะ เหมือนที่เราทราบกันดีนะคะ เวลาที่เรานำเงินไปฝากธนาคารเราจะได้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าหากเรารู้จักการลงทุนนะคะนำเงินของเราไปลงทุนหรือให้เขาได้ไปทำงานต่อแทนเราได้นะคะ อย่างเช่นนะคะ การลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ หรือว่ากองลีดผลตอบแทนได้อยู่ที่ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ หรือการลงทุนในกองทุนรวมหุ้นนะคะ ก็ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่สูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียวนะคะ ส่วนต่างของการนำเงินไปฝากธนาคารกับการนำเงินไปลงทุนต่อปี หรือให้เงินทำงานแทนก็ต่างกัน สี่ถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียวค่ะ อย่างเช่นนะคะ วันนี้เรามีเงิน หนึ่งหมื่น บาท ฝากไว้กับธนาคารนะคะ โดยที่เราจะไม่ฝากเพิ่มเลยนะคะ ฝากครั้งแรกครั้งเดียวนะคะ
สมมุติได้รับดอกเบี้ยที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ
แล้วเราค่อยไปถอนในปีที่สิบนะคะ ปีที่สิบเราจะได้รับเงินคืนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบหกบาทจุดยี่สิบสอง สตางค์นะคะ แต่ถ้าเรารู้จักการลงทุนนะคะ และเรานำเงินของเราไปลงทุนในกองทุนรวมนะคะ ที่ได้ผลตอบแทนสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ เมื่อถึงปีที่สิบ เราจะสามารถถอนเงินคืนนะคะ ได้ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด บาท สี่สิบสอง สตางค์ค่ะก็เพื่อนๆก็จะเห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าส่วนต่างของการนำเงินไปฝากธนาคารกับปล่อยให้เงินของเราได้ออกไปทำงานแทนเรานะคะ ก็มีส่วนต่างถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์เลยทีเดียวนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆรู้จักที่จะนำเงินของเราให้เขาได้ไปทำงานแทนเรา เราก็จะได้รับส่วนต่างส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะค่ะ แล้วก็มาถึงในหัวข้อสุดท้ายนะคะ ที่ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากการที่เรานำเงินไปฝากธนาคารนั่นก็คือความเสี่ยงของมูลค่าของเงินที่ลดลงนั่นเองค่ะ เพื่อนๆคงจะเคยได้ยินหรือว่าสำหรับคนที่เคยศึกษาในเรื่องของการเงินการลงทุนมาบ้างนะคะ คงจะเคยได้ยินว่าเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้นหรือว่าก่อนหน้านั้นนะคะ คนที่นำเงินไปฝากธนาคารเพียงแค่มีเงินแล้วก็นำไปฝากไว้กับธนาคารไว้สามารถเกษียณได้แบบสบายๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้จะได้รับดอกเบี้ยเงินฝากสูงถึง สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียวค่ะ แต่ณปัจจุบันนี้นะคะ ถามว่าหาแบบนั้นได้หรือไม่นะคะ เรานำเงินไปลงทุนบางปียังไม่สามารถทำได้สูงถึงขนาดนั้นเลยนะคะ สมมุติอย่างเช่นนะคะ เมื่อก่อนนี้นะคะ ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถ้าเรามีเงินฝากในธนาคาร หนึ่งแสน บาทนะคะ ผ่านไป หนึ่ง ปีนะคะ เราจะได้รับดอกเบี้ย หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะคะ แต่ณปัจจุบันนะคะ ฝากเงินด้วยจำนวนเท่ากัน หนึ่งแสน บาท เราจะได้รับดอกเบี้ยเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อปี และยังมีในเรื่องของเงินเฟ้อเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยนะคะ โดยปัจจุบันนะคะ ก็จะมีอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ซึ่งหมายความว่าวันนี้เงินของเรา หนึ่งแสน บาท ผ่านไป หนึ่ง ปีนะคะ เงินของเราจะมีมูลค่าลดลงเหลือเพียง เก้าห มื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งสิ่งที่หายไปนะคะจะไม่ใช่ตัวเลขที่เป็นตัวเงินในบัญชีนะคะ เงินในบัญชีของเราจะยังอยู่เท่าเดิม จะยังมีตัวเลขที่โชว์ว่ามีเงิน หนึ่งแสน บาทเท่าเดิมนะคะ แต่สิ่งที่หายไปนั่นก็คืออำนาจในการซื้อค่ะ อำนาจในการซื้อก็คือสมมุตินะคะ เรามีเงิน หนึ่งพัน บาท เคยซื้อข้าวได้จานละ สี่สิบ บาทนะคะ เราจะสามารถซื้อได้ ยี่สิบห้า จานนะคะ เวลาผ่านไป สาม ปีนะคะ ราคาข้าวปรับขึ้นมาจาก สี่สิบ เป็น ห้าสิบ บาทนะคะ เงินของเรา หนึ่งพัน บาทเท่าเดิม สามารถซื้อข้าวได้เพียง ยี่สิบ จานเท่านั้นค่ะ ลดลงไปถึง ห้า จานเลยทีเดียวนะคะ หรือบางครั้งนะคะ ถ้าบางร้านค้าไม่ได้มีการปรับราคาขึ้น ขายในราคาเดิม จากเมื่อก่อนนี้นะคะ เราอาจจะเคยทานข้าวหนึ่งจานก็จะอิ่มแล้ว แต่เราอาจจะต้องทานถึงหนึ่งจานครึ่งถึงสองจานถึงจะอิ่มก็ได้นะคะ เนื่องมาจากหากเขาไม่ขึ้นราคาข้าวตามเงินเฟ้อที่มีการปรับขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีการลดปริมาณอาหารให้น้อยลง ให้เหมาะสมกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ และนี่เองค่ะคือผลจากอำนาจการซื้อที่ลดลงหรือว่าเงินของเรามีมูลค่าลดลงนั่นเองค่ะ เพื่อนๆคงจะเห็นกันแล้วนะคะ ว่าการฝากเงินไว้กับธนาคารนั้นนะคะ นอกจากจะได้ดอกเบี้ยเพียงน้อยนิดกันแล้วนะคะ เพื่อนๆยังมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการนำเงินไปฝากธนาคารกันได้อีกด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ได้ฟังคลิปนี้กันแล้วนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆได้เริ่มศึกษาในเรื่องของการเงินการลงทุนกันอย่างจริงจังและเริ่มต้นลงทุนกันได้แล้วนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เงินของเรามีมูลค่าที่ลดลงไปนะคะ แถมการคุ้มครองเงินฝากของเราก็จะลดลงในอนาคตกันอีกด้วยนะคะ และสำหรับ สาม ความลับหรือว่า สาม ความเสี่ยงที่เบลได้พูดไปทั้งหมดนี้นะคะ เพื่อนๆที่ได้ฟังกันแล้วไม่ทราบว่ากลัวความเสี่ยงในเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ทั้ง สาม หัวข้อนี้สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เช่นกันนะคะ ก่อนจากกันไปคลิปนี้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ แล้วก็และอยากส่งต่อความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเงินการลงทุนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Money JourBelle กันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเงินการลงทุน แล้วก็การเก็บออมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เราอยากเห็นคนไทยไม่มีปัญหาทางด้านการเงินนะคะ สวัสดีค่ะ